เปลี่ยนจาก AA เป็น YBA บ้างดีกว่า เปลี่ยน map บ้างดีกว่า ก็คือว่าวิธีที่จะบัค jotaro แบบง่ายๆเลยนะ ตัวที่แนะนำก็มี 3 ตัวก็คือซีมูนแล้วก็ White Snake แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Silver Charlotte Requiem Silver Charlotte Requiem ก็ skill ที่ควรจะต้องอัพไอของ Silver Charlotte ก็ skill Pilot อะอ๋อลืมดูเว้ยไอ skill ที่ควรจะอัพที่สุดก็คือ Pilot เนี่ยแหละไอ skill นี้ไอ Pilot นี่มันไปไกลได้ถึงตรงไหนแล้วเนี่ยโอเคอัพโอเคอัพตามนี้แหละแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดจะใช้ Silver Charlotte เนี่ยไอ skill character ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ถ้าเป็น skill character ก็อัพนิดนึงก็คือไออันนี้ก็คือว่าอัพให้ถึงขั้นอัพเลือดให้ถึงขั้น IV แล้วก็ regen ก็เอาสัก regen 2แต่ว่าวิ่งคือ speed ไม่ต้องอัพเลยก็ได้ speed ไม่จำเป็นต้องอัพเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือ Fighting Style ก็คือให้เอาเป็น Harmon Fighting Style ใช้ Harmon ก็อัพอันเนี้ยอันดับแรกแล้วก็อันนี้ก็คืออัพให้เต็มมาแหละอัพให้เต็มแล้วก็เว้นอันนี้ไว้ไอ Tornado Overdrive เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้เท่าไหร่มันไม่ได้ใช้เลยแหละอัพแค่นั้นแล้วก็ใช้ Silver Charlotte มายืนตรงนี้ยืนสักประมาณตรงนี้ถ้ายืนตรงนี้ jotaro มัน warp มามันจะไปอยู่ไอ้ตรงกระจกแล้วมันก็จะตีได้แล้วก็มันก็จะพลาดให้เอาตัวละครนั้นแล้วก็เดินมาไม่ได้กด พอมาถึงตรงนี้ก็คือนั่นแหละตี jotaro ปุ๊บ แล้วก็ต้องรอลุ้นว่ามันจะโอเคไม่พลาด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  แล้ว พอถึงขั้นตอนนี้แล้วก็นั่นแหละ จะทำให้ดูว่าวิธีนี้ก็ ไม่สามารถที่จะโดน jotaro กระทืบได้ แต่มันต้องมีสักรอบแหละมัน jotaro มันจะกดใช้ ulti แล้ว ก็จะร่วงตกมาแต่ว่า แต่เดี๋ยวต่อยธรรมดาให้ดูเลยจนมา jotaro มันจะกลับสวรรค์มันไปเนี่ย นั่นแหละที่ต้องให้อัพเลือดเพราะงั้นแหละ ถ้าเกิดกระทืบ jotaro ช้าก็นั่นแหละมันก็จะตีจน เลือดไม่ไหวแหละ ถ้าเกิดว่ามันหยุดเวลาก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก มันทำอะไรไม่ได้ รีบเลยกัน ขี้เกียจสู้มันนั่นแหละ เอาลูกศรจิ้มไหนไม่จิ้มไป โอ้ เนี่ยท่านถ้าเกิดไปสู้ตรงๆก็คงไม่ไหวหรอก เล่นหยุดเวลาแล้วโอ้โห เหมือนไม่มี cooldown เลยอ่ะ ต้องยืดเวลาคลิปสักนิดนึง อ้าว เดี๋ยวมึง กลับสวรรค์ไปแล้วมึงยังกดใช้อย่างนั้นได้อีกเหรอ โอเค ไอ้วิธีแรกก็คือ ได้นะ ก็คือวิธีนี้ได้แต่ว่า ไม่มีซีมูลนะไม่มีซีมูลแต่ว่าซีมูลก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเป็นซีมูล ไม่ควรจะมายืนตรงนี้ ไปยืนในตรงนี้ดีกว่าประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นข้างบนนะข้างบนยืนขอบๆโลกมันเดินมามัน warp มามันจะตก แล้วก็ ไปดูตัวที่สองที่จะใช้ได้เลยดีกว่า แต่ Red Hot Chili Pepper ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมนะแต่ว่า ถ้าลองก็ได้ก็ Red Hot เอายืนตรงนี้น่าจะได้ โอเคแล้วรอบนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ไอ้ White Snake แล้ว ตัวอย่าง White Snake ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย ไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกมันทำเยอะอยู่แหละ มันทำเยอะกว่าไอ้ Silver Charlotte นั่นแหละ แต่ว่า อัพ skill ตามนี้เลยนะ ของWhite Snake ก็คือของ White Snake ก็ให้อัพ range เป็นส่วนใหญ่ range 2ก็พอละ ไอ้ speed ไม่ค่อยจำเป็นอะไรหรอก แล้วก็ skill skill ฮาร์มอนก็อัพเหมือนเดิม อัพแบบที่อัพตอนแรกนั่นแหละ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ skill character skill character ก็คือว่า ต้องอัพ เนี่ย ต้องอัพค่า speed ให้ตัน แล้วก็ค่า HP ก็เอาสักแค่นี้พอละ ขั้น IV แล้วก็ค่า regen เลือดก็เอาสัก2มันจะได้แบบว่า ไม่พลาด รอบนี้แหละ จะได้รู้ว่า skill วิ่งอะ ส่วนใหญ่อะ เขาไม่เอาไปวิ่งหาของหรอก กูใช้อย่างนี้ เฮียรอเฮียวิ่งไอ้เฮียแม่งไม่วิ่งก็ชิบหายแล้วกู โอเค พอถึงตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งขึ้นไปสุด ทำแบบเนี่ย มันจะพลาดแล้วมันจะตกไปตรงนั้น แต่หลังจากที่มันตกก็วิ่ง วิ่งต่อ วิ่งไปถึงไอ้ตรงนี้ ตรงอุโมงค์นี้ อย่าลง ให้อยู่ประมาณสักที่เดิม ที่เดิมตรงนี้ แล้วมันก็ตกมา วิธี combo skill ง่ายๆนะ เพื่อที่จะไม่ให้มันฆ่าไอ้ เพื่อที่จะไม่ให้มัน ส่งคนที่เป็นไอ้ส่งไอ้ร่างต้นนะกลับสวรรค์ได้ ร่างต้นนั่นน่ะข้างบนนั่นน่ะ กลับสวรรค์ได้ก็คือทำตามนี้ พอ skill นั้นใกล้จะชาร์จเสร็จแล้ว ให้กดไอ้ skill ต่อยรัวๆอย่างนี้ ก็คือโอล่าแหละ ก็ สปิริต ดิส แค่นั้น แล้วก็ทำเงี้ยไปเรื่อยๆ เนี่ย นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นไวท์สเน็กเนี่ย skill ยิงเมื่อกี้เนี่ย มันจะไม่สามารถลาก jotaro มาได้ โอ้ หยุดใช้เถอะ หยุดใช้ หยุดใช้หยุดเวลาเถอะ น่าเกลียด โอ้ย โอเค แล้วก็ แหม หลบอย่างนั้น โอเค แค่นั้น ถามว่าทำ ท่าน ถ้าอยากรู้ทำไมมันกดใช้ skill ปืนแบบว่า เอ้ย กดใช้ skill เมื่อกี้ไม่ได้นะ แบบ ที่ไม่ให้กดใช้ skill ยิงเนี่ย เพราะว่า มันจะปัดขึ้นอย่าง มันไปไหนวะนั่นน่ะ วิถีกระสุนมันไปไหนวะกระสุน โอ้ แป๊บนึง โอ้ ลองลากลงนะ แต่ถ้าลากลงแล้วถ้ามันยังไปบนสุดนี่นะกูโคตรโกรธเลยเนี่ย โอ้สุดยอดเออเอาเลย โอเคก็ ถ้าเกิดสุ่มได้ Red Hot Chili Pepper ก็ลองเอามาทำตามนี้ดู แต่ เฉพาะมี skill Pilot นะ ไอ้ skill Pilot ก็คือแบบ skill แบบเดินได้เงี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ไม่มีอะไรมาก มันก็มีแค่นี้เนี่ย วิธีบัค jotaro มันไม่มีอะไรเยอะหรอก